สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ค่ะ กับหุ้นเด่นหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้านะคะ วันนี้เราพบกันค่ะในวันอังคารที่ 17 กันยายน พุทธศักราช 2567 นะคะ กับดิฉันอนุภาสิริรวงรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ตลาดหุ้นไทยภาคเช้าที่ผ่านมานี้นะคะ ดัชนีตลาดหลักทรัพย์ไทยนะคะยืนในแดนบวกได้ค่ะ โดยปิดตลาดอยู่ที่ระดับ 1,437.02 จุดนะคะ เพิ่มขึ้น 1.49 จุด หรือว่าคิดเป็น 0.10% ค่ะ มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ 29,071.59 ล้านบาทค่ะ โดยตลาดหุ้นไทยนะคะก็ยังมีเซนติเมนต์ในเชิงบวกค่ะ จากการเปิดขายกองทุนวายุภักษ์นะคะ ส่วนปัจจัยภายนอกนักลงทุนนั้นรอติดตามการประชุมธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดค่ะ ว่าจะปรับลดดอกเบี้ยในการประชุมสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือวันที่ 17 ถึง 18 กันยายนนี้หรือไม่ค่ะ ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์วันนี้นะคะ ขอนำเสนอหุ้นบริษัท BANPU จำกัดมหาชน หรือว่าหุ้น BANPU ค่ะ ราคาหุ้น BANPU นะคะ มีจังหวะของการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างคึกคักค่ะ ตอบรับข่าวนะคะ บริษัทย่อย BKV Corporation ค่ะ ได้ประกาศการเสนอขายหุ้น IPO นะคะ โดยได้ประกาศช่วงราคาเสนอขายเบื้องต้นที่ 19-21 เหรียญสหรัฐต่อหุ้นค่ะ โดยเตรียมจะเข้าจดทะเบียนใน New York Stock Exchange ค่ะ ทางด้านของ CEO BANPU นะคะ นายสินว่องกุศลกิจ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารหรือ CEO BANPU ก็ได้เปิดเผยค่ะว่า บริษัทขอแจ้งให้ทราบค่ะว่าเมื่อวันที่ 16 กันยายน 2567 ที่ผ่านมานะคะ BKV Corporation หรือ BKV ค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของ BANPU นะคะ ได้ประกาศเสนอขายหุ้นสามัญที่ออกใหม่ให้แก่ประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรกหรือ IPO จำนวน 15 ล้านหุ้นค่ะ ช่วงราคาเสนอขายเบื้องต้นที่ 19-21 เหรียญสหรัฐต่อหุ้นนะคะ ซึ่งได้รับการอนุมัติให้นำหุ้นสามัญทั้งหมดของ BKV เพื่อเตรียมเข้าจดทะเบียนใน New York Stock Exchange หรือ NYSE โดยใช้ชื่อย่อหลักทรัพย์ว่า BKV สำหรับการซื้อขายในตลาด NYSE ผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่ายหลักทรัพย์หรือ Underwriter มีสิทธิ์ซื้อหุ้นสามัญเพิ่มในจำนวน 2,250,000 หุ้นจาก BKV ภายในระยะเวลา 30 วัน นับตั้งแต่วันแรกที่หุ้นสามัญของ BKV เริ่มการทำการซื้อขายที่ราคาเสนอขาย IPO ค่ะ โดยหักส่วนลดและค่าคอมมิชชั่นของผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่ายหลักทรัพย์แล้ว ทั้งนี้นะคะ แบบแสดงรายการข้อมูลการจดทะเบียนที่เกี่ยวข้องกับการเสนอขายหุ้น IPO นี้ได้ยื่นต่อ USSEC แล้วค่ะ แต่ยังไม่มีผลบังคับใช้ในณขณะนี้ โดยหลักทรัพย์ดังกล่าวยังไม่สามารถทำการขาย และจะยังไม่สามารถรับข้อเสนอซื้อได้ก่อนที่แบบแสดงรายการข้อมูล การจดทะเบียนที่เกี่ยวข้องกับการเสนอขายหุ้น IPO จะมีผลบังคับใช้ และจดหมายฉบับนี้นะคะไม่ถือเป็นข้อเสนอขายและการชักชวนให้ซื้อหลักทรัพย์และจะไม่มีการขายหลักทรัพย์เหล่านี้ในรัฐหรือเขตอำนาจใดๆที่การเสนอขายการชักชวนหรือการขายจะถือว่าผิดกฎหมายก่อนที่จะมีการจดทะเบียนหรือการรับรองตามกฎหมายหลักทรัพย์ของรัฐหรือเขตอำนาจนั้นๆค่ะ สำหรับ BKV Corporation นะคะหรือว่า BKV ค่ะบริษัทย่อยของ BANPU นะคะตั้งอยู่ที่เมืองเดนเวอร์เมืองหลวงของรัฐโคโลราโดค่ะเป็นบริษัทผู้ผลิตก๊าซธรรมชาติที่มีความครบวงจรโดยมีเป้าหมายการพัฒนาและเติบโตมุ่งสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผู้ถือหุ้นค่ะ ธุรกิจหลักของ BKV นะคะคือเป็นผู้ดำเนินการผลิตก๊าซธรรมชาติก่อตั้งขึ้นในปี 2558 ค่ะ BKV พร้อมด้วยพนักงานของบริษัทมีความมุ่งมั่นในการสร้าง BKV ให้เป็นบริษัทพลังงานที่แตกต่างโดยปัจจุบัน BKV เป็นหนึ่งใน 20 บริษัทผู้ผลิตก๊าซธรรมชาติรายใหญ่ในสหรัฐอเมริกาค่ะ และเป็นผู้ผลิตก๊าซธรรมชาติรายใหญ่ที่สุดในแหล่งก๊าซธรรมชาติบาร์เนตในรัฐเท็กซัสค่ะสำหรับหุ้น BANPU นะคะก็ปิดการซื้อขายภาคเช้าที่ผ่านมาค่ะ 6.55 บาท บวกไป 30 สตางค์หรือว่าคิดเป็น 4.80% นะคะมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ 1,764 ล้านบาทค่ะ และนี่คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เรานำมาฝากกันในภาคเช้าที่ผ่านมานี้ค่ะและหากนักลงทุนหรือคุณผู้ชมท่านใดค่ะต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมก็สามารถติดตามนะคะการอ่านข่าวแบบเรียลไทม์ได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com ค่ะแล้วก็ยังสามารถติดตามได้ที่ทุกๆช่องทางโซเชียลมีเดียของ HOONINSIDE นะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter Line Square Telegram TikTok Threads นะคะรวมไปถึง YouTube Channel ค่ะ วันนี้รายการหุ้นร้อนอินไซด์หมดเวลาลงแล้วนะคะพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 14 น.โดยประมาณนะคะวันนี้ฉันขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามสวัสดีค่ะ